กราบสวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาชมคลิปของกระผมนะครับ หากมีจุดไหนที่ผมผิดพลาดก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับ ผมจะได้นำไปใช้ในการปรับปรุงให้ แก้ไขให้ดีขึ้นในคลิปต่อๆไปนะครับ และที่สำคัญหากชื่นชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอน การเอา ฟังก์ชัน Random มาใช้นะครับ จะใช้ในกรณีที่ สุ่มตัวเลขหรือว่า สุ่มตัว หนังสือนะครับสุ่มตัวอักษรนะครับ โอเค ฟังก์ชัน Random จะมีอยู่ในไฟล์ EzCBot นะครับ คลาส EzCBot ที่แถมไปกับ ตอน ที่อยู่ในลิงก์ดาวน์โหลดนะครับสำหรับคนที่ลงเรียน คอร์สไปนะครับ โอเคมันจะมี สี่ตัวนะครับจริงๆจะเป็น สองตัวนี้แหละ ใช้สองตัวนี้นะครับ คือแต่สองตัวนี้ทำแยกไว้ เผื่อ ว่า ให้ให้มันสะดวกกับการใช้เฉยๆนะครับแต่ว่าจริงๆมันเป็นอันเดียวกันกับตัวนี้นะครับ ตั้งชื่อแยกออกไปเฉยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยครับ อันแรกเดี๋ยวผมจะสร้าง สร้างปุ่มแล้วกัน เป็น test random นะครับ เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าแต่จริงๆถ้าใครจะเขียนแนะนำให้เขียนใน class bot นะครับ เอามาเขียนไว้เป็นฟังก์ชันใน class bot แต่ผม ขอเขียนในนี้เลยแล้วกัน เรามา ดูกันนะครับ ผมจะให้มัน สุ่ม พิมพ์ตัวอักษรลงไปในนี้นะครับ สัก สักสิบห้าตัวแล้วกันนะครับสิบห้ายี่สิบตัว อักษรกับตัวเลขครับ โอเค ขั้นแรกเลยนะครับ เราต้อง สร้างตัวแปรครับ เป็น ไอ ดี name หนึ่งแล้วกัน random name หนึ่งนะครับ แล้วเราก็ เรียกใช้คลาสออกมาแล้วก็ เรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ random string นะครับ ก็คือเราเอาเมาส์ชี้ดูนะครับ มันจะมี ถามว่าไซส์นะครับ ไซส์ก็คือเราจะสุ่มกี่ตัวอักษรนะครับโอเคเดี๋ยวผมสุ่มไปห้าแล้วกันนะครับ อันนี้ ทีนี้มันจะมีต่อท้ายอีกนะครับ ก็คือ จะเป็น ตัวอักษร พิมพ์เล็กใช่หรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่อะไรเลย มันจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่า โอเคเดี๋ยวเรา อีก ประกาศออกมาอีกอันนึงนะครับอ่ะและนำสองนะครับ ห้าตัวอักษร แล้วเราก็ ใส่ to เข้าไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราต่อ to เข้าไปนะครับ มันจะกลายเป็น ตัวพิมพ์เล็กนะครับ ตัวนี้ มันจะเป็นเฟลแบบนี้นะครับ ก็คือตัวเป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อ่าอันนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น number นะครับ พวกนี้เหมือนกันนะครับ เรามาเปลี่ยน ชื่อตัวแปรไม่ให้ซ้ำกันได้นะครับ แต่ผมทำไว้ ให้ มัน แยกง่ายเฉยๆนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ ตัวเลขจะ ใช้งานอย่างนี้นะครับ ก็คือใส่ค่าน้อยกับค่ามากนะครับ สมมุติว่าเราจะให้สุ่ม ศูนย์ถึง เก้านะครับ เราก็ใส่ศูนย์ ศูนย์กับ กับเก้า นะครับ อ่าลืมปิด ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะสุ่มศูนย์ถึง เก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยครับ เราก็ใส่เก้าสิบเก้าไปนะครับ สมมุติว่าเราจะเริ่ม สุ่มจากห้าสิบนะครับ เราก็ใส่ห้าสิบไป ตัว ค่าน้อยสุดนะครับ ซ้ายมือนะครับ แล้วก็สุ่มไปถึง อาจจะ เดี๋ยวผมจะสุ่มสัก อ่ะอย่างนี้แล้วกันครับสี่ตัวอักษรนะครับ ก็คือ อ่ะเริ่มอย่างนี้นะครับ เริ่มจาก หนึ่งพัน ถึง ให้มันเป็น สี่ตัวอักษรแล้วกันนะครับ อ่าแล้ว โอเค อ่าประมาณนี้นะครับ สร้างตัวแปรไว้ ตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้วจะเอามาพิมพ์ใส่นี้ยังไงนะครับขั้นตอนแรกเลย ให้เรา Active Window นะครับ ก่อนจะพิมพ์นะครับต้อง Active Window นะครับ ต้องมีคำสั่ง Active Window ก่อนนะครับ แล้วเราก็ send key ไปเลยนะครับ อ่าแล้วเราก็เอาตัวแปร มาใส่นะครับ id name หนึ่งอ่าบวก id name สองบวก id num อ่านะครับมันจะเป็นการเรียงนะครับ หาตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กแล้วก็ตัวเลขนะครับ แล้ว ถ้าใคร แบบว่าอยากจะให้ตัวพิมพ์ใหญ่ สัก สามตัวอักษรก็พอนะครับ อ่าแล้วก็มีตัวพิมพ์เล็ก ตัวเลข แล้วก็มาตัวพิมพ์เล็กอีกรอบหนึ่งอย่างนี้นะครับ อ่าเราก็ใส่ไป อ่าก็คือเรากำหนดเอาเองนะครับ อ่าส่งไว้สักสามตัวอักษรแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็น เป็น two นะครับ โอเค แล้วก็มาบวกต่อท้ายเข้าไปนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามา ใส่ สลิปไว้นิดนึงก็แล้วกันครับ เพื่อความที่ว่า ไม่ต้องเร็วเกินไปนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรารันดูครับ นี่นะครับอ่าเรียบร้อยนะครับคือมันจะ active ขึ้นมานะครับ อ่า ถ้าไปสมมุติเราไปเขียนบอท แล้วเจอ ตัวเกมให้ตั้งชื่อนะครับอ่าประมาณนี้ตั้งชื่อแบบ เราจะใช้ Function Random ในการตั้งชื่อนะครับเพื่อที่ว่า ชื่อจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับ เราก็ใส่ตั้งค่าให้มัน เขียนอย่างนี้ลงไปเลยนะครับแต่ อย่าลืมนะครับพวก เหมือนกับ เข้ามามันจะไม่มีให้พิมพ์นะครับก็คือเราก็ต้องให้มัน คลิกไปก่อนแล้วก็ Active ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์นะครับ ประมาณนี้นะครับใส่คำสั่งให้ครบก็สามารถ ใช้งานได้นะครับ นะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี้นะครับ นะครับ โอเคสำหรับการใช้ ฟังก์ชันสุ่มตัวหนังสือแล้วก็ตัวเลขนะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคขอบคุณครับ